เคาะแล้วนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะ มีเฮแล้วนะคะ มติครม.เคาะแล้วมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ แจก หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน เริ่มจ่ายงวดแรกภายใน มิถุนายน หกสาม นะคะ ย้อนหลังรวบตึงเลยนะคะ สองพัน บาท ส่วนอีก หนึ่งพัน บาทได้เดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายน นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีเคาะจ่ายนะคะ เยียวยาเพิ่มเติมใน สี่ กลุ่มนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ได้แก่เยียวยาเกษตรกร คนที่ลงทะเบียนไม่ทัน ไม่มีเอกสาร ผู้ถือบัตรสวัสดิการ กลุ่มเปราะบาง และผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านนะคะ รายละเอียดมีดังนี้นะคะ หนึ่ง กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดหก ล้านรายนะคะ ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอื่นๆ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ กรอบวงเงินนะคะ จำนวน สามจุดสี่ พันล้านบาทนะคะ จะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ พฤษภาคมถึงกรกฎานะคะ ด้วยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่แต่อย่างใดนะคะ เนื่องจากจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สอง ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ และไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ รวมถึงไม่ใช่กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวนทั้งสิ้นนะคะ สามจุดสอง แสนรายนะคะ รวมวงเงิน เก้าร้อยหก ล้านบาท จะให้สสคพิจารณานะคะ กำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกให้ชัดเจนภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ สำหรับกลุ่มที่สาม กลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งประกอบด้วยเด็กแรกเกิด หก ขวบจากครัวเรือนยากจนนะคะ จำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุ เกิน หกสิบ ปีนะคะ จำนวน สี่ ล้านคน และกลุ่มผู้พิการจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะคะ ซึ่งไม่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของภาครัฐมาก่อน จำนวนทั้งสิ้น หกจุดเจ็ด ล้านคน ภายใต้กรอบวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะคะ ซึ่งเป็นการจ่ายเพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนและเบี้ยยังชีพที่จ่ายให้อยู่แล้ว การจ่ายจะจ่ายให้เดือนมิถุนายนนี้รวม สอง เดือนย้อนหลังนะคะ วงเล็บย้อนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ และจ่ายอีกครั้งในเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาคมนะคะ อีก หนึ่งพัน บาท สี่นะคะมาตรการเอ่อสี่สำหรับเยียวยาเกษตรกรนะคะสี่เยียวยาเกษตรกรที่เพิ่มเติมจากเจ็ดล้านรายนะคะที่กระทรวงเกษตรจ่ายไปแล้วนะคะโดยให้ หนึ่ง เพิ่มเกษตรกรกลุ่มที่ด้อยโอกาสที่เข้าไม่ถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรและไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินของตนเองมีจำนวน หนึ่งจุดสาม แสนรายนะคะและไม่ได้รับเงินจากมาตรการอื่นโดยการจ่ายจะอยู่ภายใต้เกณฑ์เดียวกับการเยียวยาเกษตรกรนะคะ สอง ขยายระยะเวลากลุ่มเกษตรกรที่สามารถเอ้ยขอโทษค่ะขยายระยะเวลากลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถปรับปรุงและลงทะเบียนได้ทันนะคะภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งจุดสอง แสนรายครม.ได้มติขยายเวลา ให้เกษตรกรทำการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้เสร็จสิ้นแล้วนะคะภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะที่คนอ่านนำมาเสนอนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ